พี่อ้อก็ได้นะคะ
ส่วนพี่นะคะนางสาวประกายพรกุลเพชรหรือจะเรียกว่าพี่บูมก็ได้ค่ะ วันนี้พี่สองคนนะคะก็จะมาเล่านิทานเรื่องห้าสหายปราบยักษ์ค่ะ
ค่ะเรามาฟังกันเลยนะคะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มียักษ์ตนหนึ่งออกอาละวาดจับเด็กๆในหมู่บ้าน สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง หญิงม่ายคนหนึ่ง หวาดกลัวว่ายักษ์จะแอบมาลักลูกของตนไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นางเองก็เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว จะเอากำลังที่ไหนปกป้องรักษาลูกล่ะ หญิงม่ายจึงตัดสินใจออกตามหาผู้ที่จะอาสาช่วยปราบยักษ์ หญิงม่ายเดินทางไปพบไก่ตัวหนึ่ง ไก่ร้องถามว่า ป้าป้า จะไปไหนกะ จะไปไหนกาป้า จะไปเสาะหาผู้มาช่วยปราบยักษ์นา ว่าแล้วหญิงม่ายก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ไก่ฟัง ไก่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจไปช่วยปราบยักษ์ให้ หญิงม่ายและไก่ เดินไปพบปลาก้างตัวหนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่ริมห้วย ปลาก้างร้องถาม ป้าป้า จะไปไหนกาป้า จะไปเสาะหาคนมาช่วยปราบยักษ์นา ว่าแล้วหญิงม่ายก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ปลาก้างฟัง ปลาก้างได้ฟังเช่นนั้น จึงตกลงไปช่วยปราบยักษ์ให้ หญิงม่ายไก่และปลาก้างเดินไปพบแมลงป่อง ตัวหนึ่ง แมงป่องร้องถามป้าว่า ป้าป้าจะไปไหนกาป้า จะไปเสาะหาคนมาช่วยปราบยักษ์น่ะ ว่าแล้วหญิงม่ายก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ป้าฟัง แมงป่องจึงได้ตัดสินใจตกลงไปช่วยปราบยักษ์ด้วย หญิงม่ายไก่ปลาก้างและแมงป่อง เดินไปพบ บ่าฝักหม่นห้อยอยู่ บ่าฟักหม่นร้องถามว่า ป้าป้าจะไปไหนกาป้า จะไปเสาะหาคนมาช่วยปราบยักษ์น่ะ แล้วว่าแล้วหญิงม่ายก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้บ่าฟักหม่นฟัง บ่าฟักหม่นได้ฟังดังนั้นก็ตกใจไปช่วยปราบยักษ์ด้วย ผู้คนทั้งหมดเดินทางมาจนเหนื่อย จึงพากันนั่งพักที่บ่าหินก้อนหนึ่ง บ่าหินร้องถามว่า ป้าจะพากันไปไหน มานั่งที่นี่จะได้ไปไหนกัน ว่าแล้วหญิงม่ายก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้บ่าหินฟัง บ่าหินได้ฟังดังนั้นก็ตกใจไปช่วยปราบยักษ์ด้วย หญิงไม้ไก่ปลากั้งแมงป่องบ่าฟักหม่นและบ่าหิน เดินทางกลับยังบ้านของหญิงไม้ เมื่อพา เมื่อมาถึงบ่าหินเอ่ยว่า ป้าป้า บ่อท่าเอาข้าขึ้นเรือน เอาข้าวางไว้ที่หน้าเรือนเน่อ หญิงไม้ทำตามที่บ่าหินสั่ง บ่าฟัก หม่นเอ่ยว่า ป้าป้าเอาข้าห้อยไว้ที่ปากประตูเรือนเน่อ หญิงไม้ทำตามที่บ่าฟักหม่นสั่ง แมงป่องเอ่ยว่า ป้าป้าเอาข้าไปไว้ที่น้ำบวยเน่อ หญิงไม้ทำตามที่แมงป่องสั่ง ปลากั้งเอ่ยว่า ป้าป้าเอาข้าไปไว้ที่กองขี้เถ้าหน้าเตาไฟเน่อ หญิงไม้ทำตามที่ปลากั้งสั่ง สุดท้าย ไก่เอ่ยว่า ป้าป้า เอาข้าไปไว้ที่พื้นก้นทูเนอร์ หญิงไม้ทำตามที่ไก่สั่ง ครั้นถึงเวลากลางคืน ยักษ์ออกมาลักเด็กในหมู่บ้าน ไก่เฝ้าระวังอยู่แล้ว เมื่อยักษ์มาถึงบ้านของหญิงไม้จึงรีบเอ่ยขึ้นว่า เจ้ายักษ์ตาแดง แน่แท้มากินลูกกูเหอะ ยักษ์ได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยมีผู้ได้ท้าทายเช่นนี้มาก่อน สูเป็นไผมาท้าทายข้าอย่างอี้ สูบ่รู้กา ข้านี้ไปอยู่ที่ไหน ไผก็กลัวไปตกไป เสี่ยง คอยพ่อเถอะ ข้าจะขึ้นเรือนไปกินลูกสู ว่าแล้วยักษ์ก็รีบวิ่งขึ้นบ้านไปด้วยความรวดเร็ว ยักษ์วิ่งขึ้นบ้านด้วยความเร็ว ไม่ระมัดระวังหัวจนชนบ่าฟักหม่นที่แขวนไว้ตรงปากประตู ยักษ์ได้รับความบาดเจ็บเป็นอันมาก จึงรีบวิ่งเข้าไปในครัวเพื่อจุดไฟดูว่าตนวิ่งชนสิ่งใด ปลากั้งคอยท่าอยู่ก่อนแล้ว เมื่อยักษ์ก้มหน้าลงมาที่เตาไฟ ปลากั้งจึงดิ้นสะบัดไปมา เพื่อให้ขี้เถ้าปลิวฟุ้งเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกยักษ์ อะละอะละ ยักษ์ร้องอุทานด้วยความเจ็บปวด ยักษ์รีบวิ่งไปที่หม้อน้ำ มือก็ควานหาน้ำกวยหมายจะตักน้ำมาล้างหน้าล้างตาบ้วนปาก แมงป่องคอยท่าอยู่ก่อนแล้ว เมื่อยักษ์จ้วงตักน้ำขึ้นดื่ม แมงป่องจึงต่อยปากยักษ์ทันที เอ๊ะอะละอะละ ยักษ์ร้องอุทานด้วยความเจ็บปวด ยักษ์ได้รับความเจ็บปวดเป็นอันมาก รีบวิ่งหนีลงจากบ้าน เอ๊ะ อะไรอะไร ยักษ์ร้องอุทาน ยักษ์ปวดหัวเจ็บปากเจ็บตา และตาก็มองไม่เห็น มันจึงตกบันได หัวฟาดบ่าหินที่วางรอยอยู่หน้าบ้าน อะอะไรอะไร ยักษ์ร้องอุทาน ยักษ์ปวดหัวเจ็บปากเจ็บตา เจ็บปวดไปหมดทั้งตัว มันวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านไปทันที ตั้งแต่นั้นมา หญิงม่ายก็อาศัยอยู่กับลูกอย่างมีความสุข เพราะจากวันนั้นยักษ์ก็ไม่กลับมาลักเด็กในหมู่บ้านอีกเลย ค่ะ
น้องๆสนุกกันไหมคะ ฟังอีกเรื่องไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องไก่โกงมูสังค่ะ วันหนึ่ง หมูสังเดินเล่นในสวน ตัวมันไม่อ้วนไม่เล็กไม่ใหญ่ จ้องจ้องมองมองหาอาหาร เดินหามานานไม่เจออะไร หมูสังรู้สึกหิวมาก แลบลิ้นเลียปาก อยากกินเจ้าไก่ เมื่อเห็นไก่โต้งเดินมา มันจึงถามว่า เจ้านั่นเป็นใคร เจ้าไก่ก็ตอบไปว่า ตัวข้า ตัวข้า ตัวข้าไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่ ข้าคือพญาอินทรี ดูสิ ดูสิ ข้านี่ตัวใหญ่ ไม่ใช่อาหารเจ้า ได้ยินไหมเล่า ไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกัน มาเป็นเพื่อนฉันไหม ได้ไหม ได้ไหม ไปไหนเราไปด้วยกัน กลางคืนกลางวันเธอไปฉันไป ไก่โต้งก็ตอบตกลง เจ้ามูสัง ดีใจดีใจ เป็นไก่หรือเป็นนกอินทรีมันคิดอีกทีสงสัยสงสัย เป็นเพื่อนกันไม่ทันข้ามคืน ตกตอนดึกดื่น จึงรู้เป็นใคร เจ้าไก่ละเมอเผลอผัน ส่งเสียงดังลั่น ทั่วทั้งป่าใหญ่ งูสางกำลังหลับอยู่ เผลอลุกขึ้นดูด้วยความตกใจ ไก่โด้งไม่ทันระวัง โดนเจ้างูสังตะครุบทันใด ไก่ดิ้นหนีสุดชีวิต รอดตายหวุดหวิด ปลอดภัย ปลอดภัย จบแล้วค่ะ